เอา มื้อนี้มือเป็นมือออกพรรษาเด้อ ไอ้ใหญ่มัดแขนให้หลาน เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำรักสมรักษาเนี่ยเด้อ อันตรายใดๆจะมาอยู่ใกล้อยู่ ไกลสิ่งใดที่คุ้มครองกัน ทางเหนือทางใต้ก็ดูแลรักสมรักษาลูกหลานเด้อนี่หลานน้อยก็เอาไปแล้วเด้อครับผูกแขนน้อยไปแล้ว เอาแหนขาเขา อืม ไป เอากาแฟอันไฟเบิดแล้วไฟ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับกันสวัสดีครับกันไอพี่พี่สวัสดีครับเอาแหนบัดเนี่ย แหนได้สายสิญจน์ไม่ใหญ่ให้ว่าหั่น เอาเอา
โอ้ยเสาแหน เอาบอกให้หยุด
เร็ว <laughs> ห้ามห้ามจะให้ผมอยู่ซื่อผมอยู่บ่ได้ อำแม่สั่นเอาอำอำโก้อำโก้ เอาไปพาเขางานจักหน่อยนะลูกไป ปึ๊บเออไป
น้อยคันเว้าคำแรก